โอ้ยบ่เห็นกันโดนเนาะ ไอ้พี่น้องรู้ถูกอยู่เด้เราจะพากันให้การให้งานอหย่างเดียวนี่
โอ้ผมเปิดเหล้าเด้
เล่าแบบไหนเล่าแบบ มีนางหลอกนางลุ่มนี่บ่
บ่เหล้าไก่
เล่าไก่
แม่น
โอ้ยหาดูเอ้ย เอ้า แล้วบักจ้องนี่ต้องเฮ็ดหยัง
ข้อยก็เฮ็ดธุรกิจประกอบซ่าเด้
มันซ่าแนวไหนตัวว่านี่มันซ่าที่เขาปลูกขายสุกปลูกถูกนี่บ่
มันบ่แม่นซ่าแนวนั้น ซาเล้งนั่นแหม
มันซาเล้ง ซาเล้งอันที่เขาเก็บของเก่าขายนั่นน่ะ
เออนั่นแหละ
ไอ้เจ้า
ถึงว่าซ่าปลูกเนาะ
เออนึกว่าซาที่เขามาสูบมาเสพ
รถซุมื้อเนี่ยนี่ล่ะแกซาเล้งข้อยนั่นล่ะขี่ต้อมแถวนี้ล่ะ
เออแล้วว่าไอ้เปียวโตเฮ็ดหยังธุรกิจนี่
โอ้ยผมก็เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดผมว่าหาลูกค้าคนแรกอยู่เนี่ย
โอ้ยไปหาหยังไง
เออผมก็ว่าอยู่ลุงชายเป็นลุงชายเป็นคนที่ผมนับถือ ไป
แม่น
ไปใช้บริการคนแรกให้เด้อ
โอ้โห เปิดซิ่งเลยก็ว่าได้
โอ้ยขอบคุณหลายๆเลย
อือ เอาให้ถามแน่ละมึงเฮ็ดธุรกิจหยังเรียน
ข่อยขายโลงศพ
ขายโลงศพ ไอ้บ้ากูไม่ซื้อหรอกโลงศพนะ
ไปใส่บริการเนี่ย ขอคนแรกเลยเจ้าเนี่ย ไปไหวแล้วไปใส่คนแรกเลยเด้อเจ้าเด้อ
บ้าเอ้ย เปิดกิจการขายโลงศพ ชื่อว่าจะเผาพอมึงหรอสัน
อ้าวเดี๋ยวมาใส่บริการก่อนนี่
ว่าจะเผาพอมึงหรอ
อุ้ย
ขายโลงศพมาก่อน